โรงเรียนบ้านยอดดอนชี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่ 1 พิบูลกุดชมพู ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 บ้านยอดดอนชี ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ระดับชั้นที่เปิดสอน ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันเดือนปีที่ก่อตั้ง วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2495 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 127 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนดีเคียงคู่ชุมชน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านยอดดอนชี วินัยดี มีกตัญญู เคียงคู่พอเพียง บุคลากรโรงเรียนบ้านยอดดอนชี นายสุทัศน์ศรีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุพรรณสุวรรณกูด ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน นางสุจิตไทยทอง ครูชำนาญการพิเศษ นางพัชนีบุญวัง ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวกุณฑรีพลศรีหา ครู นางสาวสิริกัลยาบุญทนแสนทวีสุข ครูผู้ช่วย นายประกรณ์มั่นจิต พนักงานราชการ นางสาวปิยาลักษณ์ทรัพย์สิริ บุคลากรด้านวิทยาศาสตร์ นางสาวจริยาพรกุลโท ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวจุฬารัตน์ชัยนา ครูอัตราจ้าง นางสาวอรวรรณทองจันทร์ ครูอัตราจ้าง นางอนุธิดาฉัตรสุวรรณ เจ้าหน้าที่ธุรการ และนายสุนัยบุญน้อม ช่างไฟฟ้าระดับ 4 มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านโรงเรียน ได้มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรม มีกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของชุมชน สังคม มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ มีการสร้างเครือข่าย และมีส่วนร่วมประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐด้านครู ครูเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมจริยธรรม สามารถจัดการเรียนการสอน ปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐสามารถเป็นวิทยากร สร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ จากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม สามารถจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำด้านคุณธรรม สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี ที่จะสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าสืบไป